ดึงแล้ว
โอ้โห
อึบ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 อืม
ตัวปลาไหมเนาะ
อืม ค้างงาใหม่
อืม
อืมมันต้องเหวี่ยงมาทางนี้ อืม
อืม
มันติดอยู่ <laughs>
บ้างบุดียังติดอยู่พี่น้องเลย
มันติดต้นไม้ยะลาบไหม
เดี๋ยวพี่น้อง ตัดต้นไม้ทาบก่อน
โอ้
ไปตักไปฮักอันนี้ออกบ้างหันพี่น้องเลย โอ้ปลามีตัวงามครับ
มันต้องวางเอียงฝั่งนี้ ต้องหักอันนี้ออกอีกข้างนี้ มันไม่มีอะไรกวาดออกเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมาศ Sukhothai พี่น้องเขามาบ่องอ่างเก็บน้ำครับมื้อนี้ ครับป่ากระบวนดีครับพี่น้อง แต่ว่าย่อมันว่างบ่หอดพื้นนะครับเนี่ย
มันมีงาใหม่
มีงาใหม่ครับผมจะเป็นจังไดครับเนี่ย ยกไปบาทสองบาทกับใครอยู่ครับติดอยู่ว่างหันนะ ยังได้ปลาอยู่ อืมโดดแล้วโดดแล้ว
อืมโดดแล้วโดดแล้ว นี่ อีปูอีปู
มันบ่เรียบเลยพี่น้องอันเจ็ดศอกไอ้สิ
พอดีอะเนาะ
พอดีเลยเจ็ดศอกนี่ ติดงาใหม่นะครับผม
มันต้องเอาอันนั้นมาดึงงาใหม่ขึ้น
เดี๋ยวหาว่างๆเอาพี่น้องว่างสิแล้ว
วางได้อยู่ข้างนี้
เอียงสิแล้ว ตัวปลามันก็ตัวทุ่มนี่พี่น้อง
ตัวงามอยู่สองเซนครึ่ง
สองเส้นเครื่องครับผม แต่เอาพี่น้องห้าได้กระโหครับขึ้นเพิ่นได้กระโหหลายพี่น้อง
ต้องวางเอียงฝั่งนี้หน่อยหนึ่งนะพอนะ ได้อยู่ปะ
ลองเบิ่งเอียงไปนี่พี่น้อง ปลามาเล่นน้ำมันทอไหลออกไหลเข้าครับนี่เนี่ย
ได้นะ น้ำ น้ำไหลออกจากท่อ
อืม
ฝั่งนู้นก็น่ายกนะ ของน้อย
เอาทั้งคนเลย มันก็มีกันเลย
ตรงนี้ก็มีท่อเหมือนกัน
มันสิได้มันเจ็ดยังมันก็ได้
เออลองดู คือบ่ ดึงแล้ว
โอ้โห
อึบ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 อืม
ตัวปลาพี่น้อง
ต้องวางดนๆ
โอ้ยมันว่างหอดพื้นนี่สีม่วงอยู่พี่น้องนี่
ต้องวางมาหอดพื้นไปเลย
อืม
วางดนๆ
ว่างบ่หอดพื้นดักเอาพี่น้อง ครับผม เพิ่งมายกมัน ไม่ถึงพื้นนะฮะมันติดกิ่งไม้
มันวางไม่ถึงพื้นนะมันติด ติดกิ่งไม้
ค่ะ มันติดมันไม่ถึงพื้นดีนะฮะ
ต้องเอาอะไรมาซักต้นไม้ออก
ใหม่ๆมันก็ติดฮะแต่ว่านานๆไม่รู้เป็นไง
ถ้าติดดีมั้งน่ะ
อืม
เนี่ย
อืม
<laughs> อืมเราต้องทำทีของเราไหม
อืม
หาหมองไหมเอา อืม
อืม
อืมตอน จริงเอง เป็นงั้นแหละประจำ ดึงแล้วดึงแล้ว
เออ ก็ยังติดอยู่ตัวสองตัวเนี่ยฮะ
ดีกว่า
ไปเอายอมาพี่ไปเอายอมา ครับ
ไปหิวข้าวแล้ว <laughs>
โอ
อู้โดดออก้อีก
ยบวชท่านพี่น้องเลย
หยอดตึงๆแล้วยังโดดออกมาอีก
แรกๆก็ติดครับสองสามทีแรกก็ติดนี่ก็หายไปเลยเนี่ย
ดึงแล้ว โอ้
โอ้
ไปกา
มันนานๆครับผมมาทีนึง
ไม่ติดเลย
โอ้ยอีกาใหญ่ไปเนาะ
อืม
โอ
อือหือ
้ เดี๋ยวส่งพร้อมกันครับผม
เดี๋ยวเอามาให้พร้อมกัน จ้าจ้าเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวโทรหาพี่แหน่งเอาให้พร้อมกันนั่นแหละ จ้า
ปากกา
อืมกำลังมา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้
โอ้
บ่ทันดีพี่น้องเอ้
โอ ยไปสลาย
อ พ่อก็จะเอาบ่ทันฮะ
ต้องวางดัก
อืม
กระตุกก็บ่ได้ <laughs> ยัน ติดกิ่งไม้ข้างล่าง อืมปลาอะไรเนี่ยดำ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 
เฮ้ย โอ
โอ้้ย
นี่เป็นปลากายพี่น้อง
อืม
โอ้เอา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  มาให้ความหวัง กระโพด
เอาเอาเด็ดโคนออก จับเถอะ
ดีใจเมื่อพี่น้องเลย
รักมันไม่แน่น่ะต้องมาเออ เห็นมันแลนกับกับกับอยู่ข้างใน
เป็นปลาบูยังไข่อยู่ครับ
อืม ไปไกลยังพอคืออยู่เด้
มันคือคือบ่โดดคือเป็นยังครับ
นู่นเวียงไปนู่นนู่น อืมตัวปักใหญ่นึง
ไปไปขาไปเฝ้าอยู่ถนนไป
เวียงไปไกลๆนู่น
โหไปหาเขาเอง ว่าป่าตรงไหนติดมั่ง มีมั่งแล้วใจเย็น เอ๊ะมาอยู่หนูหุ้มหุ้มเลยเมื่อกี้อ่ะ
นั่นแหละ ก็หวานกับงั้นแหละ
อ่ามัน
แต่หวานน่ะน้ำมันยังไม่หมุน
มันจะขึ้นเป็นบางวันเอง
เป็นว่า
เด็กไฟหยอมาลอกแน่
โอ้โห
นะบอกแล้วป่ามันมีนี่เห็นอยู่อ่ะ เอาพื้นบุ้มบุ้มบุ้มอาย
ก็ทำกับข้าวไอ้นุ่นมันจะกลับอุตรดิตถ์
นะ ไอ้ปืนยก
ดู ของไหนนู่น
ก็ไหนที่ไหนอย่างนั้นอ่ะ
เอ้ยที่เรายกจริงๆฮะ
นะเออทำไปตรงไหนกันล่ะ ยกโน่นไง
ที่อ่างนี่แหละตาที่ปากทางลงนี่อ่างใหญ่
ข้างไหนนู่นไง
เดี๋ยวจะไปดูหัวหนาสักหน่อยว่ะ
อืมโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
หนาเด้อเพราะว่านี่มาเยอะโอ้โหตัวใหญ่อยู่นะมันก็พื้นดูสังเกตดูว่า
ต้องวางนานๆวางนานสักนิดนึง
ตัวใหญ่ปลาในอ่างนั่น
แหนมึงเอาวันวันวัน ไปแน่ก็หมาวันลง
ก็มันไม่ได้แต่หวานน่ะน้ำมันไม่ไหลหรอกเนอะ
เอาอันนี้ออกเถอะเพียงไหม
น่ะมันหมุนนั่นน่ะมันหมุนนั่นน่ะมันมันไหลหน่อยๆงั้นน่ะ
ไหล
มันไหลอยู่ไหลแต่ไหลไม่แรง
ไหล เพราะมันจะเป็นสวยอย่างงี้เนี่ยฝาคุ้มคุ้ม
อีผาบอกก็ไปดูกัน เขาบอกก็พ่อไปไว้บ้านตั้งนั้นมันมดแล้วเขาว่าไง
อึ๊บเอา
เออเอา
ขันหยอเองมันสั้นว่ะ
ดีนะแต่เองน่ะนี่นั่นมันเสียงไงน่ะ <laughs> เราถอดออกไปแล้วมันอ่อนมันดึงเขาได้ตรงนั้นมา
แล้วน้ำไหมอะเนาะ
ตักผีเลย
เพลินเลยไง
ของเราตัว สองตัว ที่เจ้าของเรา
แปดจ้ะ
ไหนได้ของยางอ่ะอี
แปดศอก
ใครคนทำ ไหน สีเนี่ย เออถามพูดเดิน แม่เนาะเราคนนี่มักง่ายว่ะ โอ้มันลงไปกวาดหมีตะ
มีแต่อะไร
หมีตะพง ก็ผงให้เขาผงมันหลามลงไปเราฟันเอี่ยมเราน่ะรีดโถกขึ้นมาไว้เป็นกองอะน่ะ
เต็ม นี่ยกที่ว่าเปิดหลวย
มันมีทางไปยี่หมอ
จ้ะ
คือเนี่ย
สักเท่ามั้ง ปลาอะไร
สองชั่วโมงก็ได้เป็นร้อยโลอ่ะ
อืมอืม โอ้โห
หรือปลามันตื่นเสียงคน
ทีละ
ไม่แน่นะ
โอ้ย
โอ้ยปลาติด
เย่ง
นี่เดี๋ยวติดเข่าเขาแนงไป
นะไปยอมาครับ
ปลาติดไงก็ติดที่
เอา
ผม
วันนี้
อ๋อยกไปก่อนเดี๋ยวก่อน
นายติดทั้งวันแล้ววันนี้
โอ้ยยอไปหนาไป
ได้
เนาะเราก็ยังคุ้น
อืมติดทีละสองตัวสามตัวก็ยังเพลินเด้อ
มันไม่ค่อยได้
เนี่ยสังเขาเจ็ดสองเนี่ย
มันมีติดแล้วไงคลองนั่นอะ
เอ็นี่
มันเยอะปะนามันเยอะแล้วมันไม่ได้เลย
สองเซน
ปลามันแตกนะหนูวะปลามันแตกออกจากเข้านาเข้าเนินเนาะ
เจ้าหวานมาวันอะไรวันอาทิตย์นี่มันก็จะออกเนาะเพราะถ้าน้ำมันไหลนะเนี่ยมันก็
มันจะมาดินนา
อืมมันเล่นน้ำ
อืม
อ๋อ
ตัวก็ไปซะ
ไปแล้ว
แต่ว่ามันตัวใหญ่
ใช่ฮะ
ตัวโตมันโต
ไม่มีสาย
นู่นนู่นนู่นน่ะมันก็ขึ้นอย่างนั้นน่ะน่ะแต่ว่ามันไม่ไปหายนะไม่หายอ
ผมมีสายใส่ไม่ติดอ่ะ
เมื่อวานนี่ยีกาพูดได้ปลาสลิดดีนี่ได้แค่สีตัวเอง
อ๋อยกตรงนี้ฮะ
นู่นขันขอไอ้ของน้อยนะ
คลองน้อยฝั่งนู้นอะที่เขาบอกอะ
ไม่มีประมาณ ปลาอะไรมันมา
เนี่ยสองเซนครึ่งปลาเขาของเขานี้ใช่ไหม
ปลาอะไรว่ายมามันมันติดดีด้วยเลยเลยเดี๋ยวนะ
ใช่ เหมือนปลายนี่นะเหมือนปลายเคอะ แต่ โอ้
อ๋อโอ้ปลาสลิด
สายลิด
ปลานี่ได้เป็นตัวโตสักที
เออ
ตัวกัน
ทีแล้วปลาสลิดติดดีพี่น้อง อันนี้มันยกเบิ่งร่องมั้งครับนี่เจ้าของที่พี่น้อง <laughs> นั่งนี่
เฮ้ยยกไปเถอะนี่ยังไม่มาแล้วก็
โอ้โหย้ายมา
เอ่อ
ป่านู่นจนคนรวยแล้ว
<laughs>
ยอไหมอยู่ไหม
อืมดึงแล้วดึงแล้วนั่นปลาสลิด้
โอ
ปลาสลิดอีกแล้วโอ
โอ้
โอ้ปลาโรด
้
ปลาโลด ปลาโลดกับลอยสี่สิบเนาะ
เออ
อืมแต่มันไม่ค่อยติดอะ
อืม
ถ้ามันติดดีๆก็ดี
โอ้ปลาสลิดไงพี่น้องตัวใหญ่อยู่ฮะ ปลาสลิดคิริมาครับผม
ไปเอายอมายังวะไปกินข้าวไปเอายอมา
แล้วยอพี่
ไปเอายอมาเลย
เออ ปลามันก็ขึ้นเบิดมือครับครับมื้อนี้ปลา อย่างนี้เนาะ
ไปเลี้ยงเลี้ยง
เออปลาเยอะ
จักเงี้ยมันปะ
อืมโอ้
โอ้หล่นเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันกะละมัง
ดักไปเรื่อยพี่น้องก็ได้ไข่อยู่ครับ
มันก็ติดเรื่อย
อืม เอาบ่นี่เบิดตัวนี้
ๆยังแต่ว่ามันอยู่ในนั้น อีกอีกขยับอีก ยังทันได้หมดเลย
บ่นี่เบิดอีก
อืม
เดี๋ยวไปนี้ก่อน
อืม
ค่อยมาเก็บพี่น้อง ตัวปลางามอยู่ครับผมปลาแง่ง ปลาสวยพี่น้องคนละ สามเส้นมันก็มาเรื่อยๆพี่น้องตัวสองตัวครับดักไป นี่ได้ปลา กามาสามตัวครับผมเออพี่น้องบนนี้ ปลาสลิด
พอดีได้มาสองตัว
อืม จุดใส่บุญนี่ นี่ครับ
ตัวเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่พี่น้องปลากาปลากำ ปลากำครับสบายปลากำกับปลา นี่มาตัวหนึ่ง
นู่นนู่นปลากุ้มนู่น
บัวบัวมันมี
ไปยัง
ปลานี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่
ไปยังอ่ะ
นวลจันทร์หน่อย
ว้าวมาแต่ไส้
เดี๋ยวนวลจันทร์หน่อยมาตัวนี้ อันนี้ไปส่งเพื่อนพี่น้องมันเป็นออเดอร์สั่งเพิ่นสั่งไว้นะครับเดี๋ยวไปส่งเพิ่นส่งเพิ่นนี่เลย ครับยกไปแล้วเบิดแห้งกลับเลยครับมันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันต่อพี่น้องครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ